สวัสดีครับตอนนี้ผม TKBKung นะครับ นี่เกม Minecraft กับ Minecraft ชีวิตรอดโลกมังกรนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่ในบ้านสีม่วงอ๋อแล้วมีใครตายตรงนี้ก็ไม่รู้ <gasps> เราจะมาชุ แกฆ่ามันได้ลงคอ เรียกว่าจะเก็บไอ้มังกรเป็นไอ้เจ้ากวางเป็นอาหาร โอ้ รู้สึกเหมือนว่าหมู่บ้านนี้ได้รับการอัปเกรดนะ ใช่ มีทางดีๆให้เดินทำไมไม่เดิน ไป เราเดินตามทางนี้ไปแล้วกัน สะพานโอ ไปเลย ฮะ นี่หมู่บ้านมีการอัปเกรด โอ้ ประตูมีควันด้วย ควันขึ้นตรงประตู แล้วมีแสงต่างๆ โอ้ ก็ดี นี่อะไรเนี่ย ถือว่าดีเลย คริสตัลจากโลกดีเอ็นด้วย ไปเดินตามทาง โอ้ <laughs> ไปแล้วทุกคน เราโดนกับดักกระทืบ เฮ้ย แกคิดว่าแกสู้ข้าได้หรือเปล่าล่ะ เล็ง เอ้ย ย่า ย่า ฮะ อย่างที่บอกไม่มีอะไรสู้ข้าได้ เราอยากรู้จังเลยนะว่าเราจะเอามังกรตัวหรือตัวอะไรมาดี ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าจะมีตัวอะไรที่สามารถสู้กับมันได้ต่อเมื่อเราฆ่าทุกตัวแล้ว <sighs> อีกแล้ว กินเกลียดแก มังกรหิน อย่างที่บอก เราน่าจะตั้งชื่อที่นี่ว่า หมู่บ้านมังกรแล้วกัน ย่า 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 เรียกที่นี่ว่าหมู่บ้านมังกรนี่แหละ และอีกอย่างหนึ่ง เราว่าเราจะเสกมังกรโหดๆมาไหม ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน เราจะเสกมังกรโหดๆมานั่นเอง เราจะดูแล้วกันนะว่ามีมังกรตัวไหนโหดบ้าง ใช่ มังกรอะไรอย่างนั้นเหรอ โว้ no Stone Dragon Cool Dragon Stone Dragon Fly Fly แล้วก็ Fly Salamander Stone Golem เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเราลองสิกตัวนี้ก่อนแล้วกัน <gasps> ตัวนี้อย่างนั้นเหรอ นึกว่าจะมีตัวอะไรโหดๆ พร้อมไหมทุกคน ที่เราจะเสกมังกรบินได้พันตัวมา ใช้ไฟรักก่อนนี่แหละร่างธรรมดาหลายๆตัว ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ <laughs> อ้าวมันคือดวงไฟงงๆ มันคือดวงไฟงงๆไม่ เอ้ยต้องตัวนี้ เอา อีกแล้ว ไม่เห็นได้เลย ทำไมไม่มีไฟดราก้อนตัวจริงมาทีเนี้ย ไม่เกิดนะ ไม่เกิดสักที ฉะนั้นเราก็ต้องหาไฟดราก้อนตัวจริงไฟดราก้อนตัวจริง ใช่ปะเออตายแล้วไง เฮ้ย ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก โอเคเดี๋ยวเราจะเสกแค่ตัวเดียวพอแล้วกันเนาะ สัก3รอบ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ตัวหนึ่งกิน เอ้ย ปุ๊บปุ๊บทำท่ามันสู้ไม่ได้เหรอเราเนี่ยแหละทำท่ามันสู้ไม่ได้ แกทำลายหมู่บ้าน ถ้าเบคอนจะพังอีกแล้วก็นะ ไม่พังอีกแล้ว ต้องจ่ายค่าซ่อมเท่าไหร่เนี่ย โอ้พังไป3-4แล้ว3-4 3-4ของฉัน ว้าว What เราว่าเราไปตะลุย ดูใน Nether แล้วกันนะ อยากรู้จังเลยว่ามีมังกรใน Nether หรือเปล่า จุ๊บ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  แค่ ดอกเดียวจอด หาจบชีวิตเพราะข้านี่แหละ เพราะข้านี่แหละคือตัวจริง อ้าวหายไปไหนแล้ว เชื่อไหมว่าเราว่ายน้ำในลาวาได้ถ้าเรากิน golden apple <laughs> เราไม่โดนอะไรเลย เพราะเรามีกันไฟ เอฟเฟกต์กันไฟในตัว เราเลยว่ายลาวาได้ นี่แหละ ข้อดีของ God Apple เยี่ยมไปเลยทุกคน เราจะเจอพื้นที่อะไรบ้างในนี้นะทุกคน เราจะดูเอาแล้วกัน เพลงเหมาะมาก เหมาะเม้งเลย ข้ารู้แล้วว่าข้าจะทำอะไร ทุกคน ผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไร ว่าไง แก๊ส ฉันกลับบ้านก่อนนะ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน โอ้โหโว้ ถ้าแกทำลายนั้นประตูเนเธอร์ข้าพังแล้วก็ แกโดนดีแน่ ฮะ ฮะ เจ้าบ้าแล้วเหรอ สู้กับคนที่มีธนู นอนเถอะทุกคน มืดแล้ว พาร์ทหน้า เรารู้ เรามีแพลนเราจะทำอะไร <laughs> เรามีแพลนแล้วเราว่าเราจะทำอะไรที่นี่ เอาวาง วาง วางทำมัน วางไม่ได้ เดี๋ยวลองดูว่าทำได้หรือเปล่า อ้าฮ่า ปิดบังมันซะ และอย่ามายุ่งกับมันอีก โอเค ทุกคน งั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย อ้าว มันหายไปไหนแล้ววะ